สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ คุณเนี้ยบนะครับนะในคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนนะครับ ทำให้ TikTok นะครับอ่า TikTok นะอ่า เปิดการมองเห็นนะครับ ยอดวิวเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่าโอเคนะครับ ก็ถ้าชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆอันตะมุตะมุของจากช่องผมด้วยนะครับอ่าอ่านะฮะ โอเคเริ่มเลยนะครับ เริ่มเลยเริ่มเลย แล้วก็ไปที่ TikTok นะครับอ่าเดี๋ยว ผมจะ skip นะครับอ่าเพราะว่าเดี๋ยวมีเสียงลิขสิทธิ์นะเออ โอเคนะครับ ก็มาที่ อันนี้แล้วเนาะโปรไฟล์แล้วนะครับ ให้มาที่โปรไฟล์แล้วนะเออ มันจะเป็นรูปโปรไฟล์ขวาล่างนะครับอ่าเห็นหรือยังโอเค ถ้าเห็นแล้วนะครับอ่าก็จะเป็นหน้านี้เนาะแล้วก็ไปที่สามกีบครับอ่า โอเคหน้านี้ TikTok ผมก็ฝากด้วยนะครับ อาจจะเป็นช่องตะมุตะมุของผมนะครับนี่แล้วก็ กดสามกีบแล้วนะอ่า เดี๋ยวจะไปเป็นการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ อืมเนี่ยครับก็กดไปเลยนะครับนี่เห็นยัง เห็นยังเห็นยังโอเคเห็นแล้วนะกดเลยครับข้างล่างนะครับอ่าเดี๋ยวเสียงลมมาขออภัยนะครับ เมื่อกี้ซื้อไมค์มามันช็อตนะฮะอ่าฮะ แล้วก็เห็นไอ้นี้เราก็ต้องดูหมวดหมวดมันนะครับ อืม บัญชีนะครับ นี่เราก็ลงมานะครับ อยากยอดวิวเยอะใช่ไหมล่ะ โอเค นะครับ เราก็ลงมาครับ แล้วก็มาที่ เราจะเห็นหัวข้อนะฮะ การสนับสนุนนะฮะอ่า โอเครายงานปัญหาครับ กดเลยนะโอเค เดี๋ยวก็หาว่าลีลาอีกอโหสิให้แล้วครับ เสียงผมแก่ไปนะเออพอดี ซื้อแลมโบมานะเออ <laughs> ล้อเล่น เออช่างมันเถอะอ่ะถือว่าพูดทำบุญทำทานให้มันไปละกันนะฮะ อ่า แล้วก็มาที่นะครับ เออ เราเราต้องการแบบ ให้ยอดวิวใช่ไหมเราก็ต้อง ดูหัวข้อมันครับ ยอดนิยมนี่ตัดทิ้งเลยนะครับ อืม แล้วก็มาที่เครื่องมือผู้สร้างครับ เอ้ยไม่ใช่ ฟีดค้นหากับแชร์นะครับ อ่าฮะ โอเค ฟีดค้นหากับแชร์เนาะ นะครับอ่าฮะโอ้ยเรียกพัสดุมาละ อ่า แล้วกดไปนะครับอ่ากดไปแล้วนะครับ แล้วก็ จะเห็นหัวข้อฟีดเนื้อหาที่แนะนำไม่อัปเดตไปบาๆครับ ก็อ่านมาครับ แล้วก็มีคำว่าอื่นๆครับก็กดไปเลยครับ อืม เออฮะ อ่าฮะ โอเคส่วนข้อเสนอแนะไปแล้วนะครับ ดูข้อเสนอแนะนะเอ้ยเดี๋ยว กดดูข้อเสนอแนะนะครับอ่าฮะ แล้วก็ โอเคเลย เนี่ยผมก็ส่งไปแล้วนะฮะ โอเค เอ่อ ผมส่งไปแล้วแหละ <laughs> โอเคนะครับ มันก็เป็นรูปแบบนี้เนาะ โอเค นะครับ แล้วแต่คนนะฮะ แล้วก็พิมพ์ว่า ยอดวิวไม่ ขึ้น ครับ ครับ เออ ช่วย ตรวจ สอบ ให้ด้วย ขอบ พระคุณครับ แล้วก็ กราบสามทีฮะ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ด้วยความรักและเมตตาครับ <laughs> ไม่ใช่ ความรักและเมตตาครับ <laughs> พอแล้ว พอแล้วครับ โอเคครับผมก็ แล้วกดส่งไปนะ กดเซ็นไปนะครับ อ่าฮะ พูดเร็วไงก็ขออภัยนะ เออ พอดีเป็นคนใจร้อนนะครับ ธาตุไฟนะฮะ โอ้ ช่วงนี้ ปีนี้ผมก็ ไปขับขี่รถยนต์ครับ ต้องมาแล้วครับ อ่าฮะ คือผมไม่ค่อยได้ถ่ายหรอกช่วงนั้นนะครับ แล้วกดรายงานไปครับ อ่าฮะ คือไปขี่รถยนต์คือแบบมันต้องถอยหลังเข้าซองนะครับ ก็ แล้วแต่ถนัดแต่ละคนนะฮะ อ่าฮะ แล้วส่งไปเนาะ ถ้าปิดการมองเห็นอีกก็ส่งไปอีกครับ นี่ครับ ก็ส่งไปแล้ว นะฮะ โอเค นี่ครับ เพียงเท่านี้ครับ ก็รอยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ค่อยมาลงคลิปนะครับ อ่า ผมเห็นช่องอื่นทำแล้วผมอยากลองทำบ้างไง ผมก็ได้จริงนะ เออ โอเคนะครับ เนี่ย เดี๋ยวพาดูของผมเลย ผมทำปั๊บยอดวิวขึ้นเลย ก็ดูนะ นี่นี่เต็มเลยนี่ นี่ครับ ก็นี่สองหมื่นเลย ทำแบบบ้าๆบอๆนะฮะ แล้วแต่ตามสไตล์ผมนะฮะ โอเคครับ ก็ หมดไปแล้วนะครับ กับการสอน เปิดการมองเห็น TikTok นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ กดซับให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากช่องคุณเนี้ยบด้วยนะครับ อ่า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ อ่า สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ